ไปไปเสียเบิดตำรวจแม่เพื่อนตำรวจจังได้มาเฮ็ดสูงแต่บ่คิดเพื่อใจคนเมาเขาได้บ่เออเดี๋ยว กันจังไดจังนึงมาเมาตกตายโอ้ยตายหาหมู่จักหอนหมู่จับไป อยู่บ่เนาะป่านนี้เนาะ ตำรวจ ตำรวจครับ สวัสดีครับ
ทางพี่
ห้วย
พี่
ทางบุญติ
มาพี่เจ้าไม่น่าเจ้ามาหยังล่ะ
สวัสดีครับ
เอาหวัดดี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 เจ้ามาหยังล่ะ เพื่อเมาเตะ
เห็นบ่เนี่ยผมว่าสิมาแจ้งความซะเลยเดี๋ยวนี้แหม่
แจ้งเรียงหยัง
รถเสียหัวหน้ารถเสีย รถผมเสียครับ
เจ้ารู้ได้จังไดว่ามันเสีย
เอ้า คุณตำรวจกับเบิ้งที่ละครับเนี่ยมันเสียจากกุญแจไปจะโดนเลยนี่แม่ผมหาจนอิดเลยเนี่ย ไปพาผมไปหาจับมันดูไป ไม่ยัง
เมาตัวเจ้าเนี่ย
นะ
เมาตัวเจ้าเนี่ย
ว่าเมาแน่อยู่แล้ว
พุ่นไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่พุ่นเด้อ
ไปนั่งสติอารมณ์
ไปพุ่น
ครับครับ
เดี๋ยว
ไม่ยังล่ะ
เมียนหำเจ้านำ เดี๋ยวมันสิออกมาเพี้ยนพาน
ห่วย ผู้ใดรักเมียกูอีกวะ วันหนึ่งหันคืออยู่นี่วะ ห่วยแจ้งความต่อแจ้งความต่อแนวเนี่ย